ที่กาฬสินธุ์ สมัครนายกอบจ.กาฬสินธุ์วันแรกคึกคักไข่มุกและเสี่ยโด่งลงสู้ต่อหลังจากที่ศาลสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ บรรยากาศในการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์วันแรกไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลเบอร์ 2กองเชียร์หนุนนั่งนายกอบจ.กาฬสินธุ์พร้อมเดินหน้าพัฒนาเมืองน้ำดำตามยุทธศาสตร์จังหวัดลั่นทุกบ้านต้องได้รับประโยชน์จากแผนพัฒนาจังหวัด ด้านชานุวัฒน์วรามิตรเบอร์ 1หวังกลับมานั่งเก้าอี้นายกเหมือนเดิมขณะที่กกต.อบจ.กาฬสินธุ์พร้อมจัดการเลือกตั้งโปร่งใสเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์วันที่ 14 สิงหาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำอบจ.กาฬสินธุ์หลังจากศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษาให้มีการเลือกตั้งนายกอบจ.กาฬสินธุ์ใหม่ และกกต.ประจำอบจ.กาฬสินธุ์ประกาศรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ซึ่งวันนี้นั้นเป็นการรับสมัครวันแรก พร้อมกับเปิดศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายสุภสิทธิ์ กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะประธานกกต.อบจ.กาฬสินธุ์เป็นประธานเปิด และมีพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์กรรมการการเลือกตั้งประจำอบจ.กาฬสินธุ์นายสุรพงษ์ทิพย์โอสถ ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นางเพ็ญศรีแสงดาราปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบจ.กาฬสินธุ์และกกต.ประจำอบจ.กาฬสินธุ์เข้าร่วม โดยบรรยากาศในช่วงเช้า มีนายชานุวัฒน์วรามิตรหรือเสี่ยโด่งอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมงานเดินทางมายื่นหนังสือเอกสารสมัครในช่วงเวลา 8:09 น.จากนั้นในช่วงเวลา 14:09 น.นางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลหรือไข่มุกลูกสาวของนายยงยุทธหล่อตระกูล อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมงานได้เดินทางมายื่นเอกสารสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ท่ามกลางกองเชียร์และประชาชนที่นำดอกไม้มามอบให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เบื้องต้นนายชานุวัฒน์ได้เบอร์ 1ส่วนนางเฉลิมขวัญได้เบอร์ 2 นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะประธานกกต.อบจ.กาฬสินธุ์กล่าวว่า ด้วยศาลอุทธรณ์ภาค 4 ได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2565 ให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ใหม่ โดยผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำอบจ.กาฬสินธุ์ได้กำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 และรับสมัครระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ซึ่งขณะนี้มีความพร้อมในการดำเนินการเลือกตั้งนายกอบจ.กาฬสินธุ์ทั้งด้านบุคลากร การแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆที่ปฏิบัติงานและรับผิดชอบในการเลือกตั้งอย่างครบถ้วนตามกฎหมายกำหนด รวมทั้งคณะกรรมการอนุอำเภอได้จัดแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งคณะกรรมการแต่ละชุดล้วนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การเลือกตั้งมาหลายครั้งที่ผ่านมา รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้งด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งนี้ทั้ง 18 อำเภอเป็นเขตเลือกตั้ง โดยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนทั้งสิ้น 776,938 คน มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้น 1,662 หน่วย ใช้บุคลากรในการดำเนินงานเลือกตั้ง ในคณะกรรมการชุดต่างๆ รวมทั้งกปน.รวมด้วย ทั้งสิ้น 34,065 คน จึงมั่นใจได้ว่าการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสและยุติธรรม ทางด้านพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์กรรมการการเลือกตั้งประจำอบจ.กาฬสินธุ์กล่าวว่า ในส่วนของการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรก ของการเปิดรับสมัครปรากฏว่ามีผู้สมัคร2รายซึ่งหลังจากปิดรับสมัครทางกกต.ประจำอบจ.กาฬสินธุ์ก็มีเชิญผู้สมัครและผู้สนับสนุนมารับฟัง และทำความเข้าใจวิธีการหาเสียงเพื่อให้การเลือกตั้งในวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 ทั้งนี้เพื่อให้เป็นการเลือกตั้งในวันที่ 14 สิงหาคม ให้เป็นไปด้วยความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม และเพื่อประชาธิปไตยของจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้เบ่งบาน ได้ผู้บริหารที่มีบุคลากรที่เป็นมีคุณภาพไปบริหารบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ด้านนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลหรือไข่มุกผู้สมัครนายกอบจ.กาฬสินธุ์เบอร์ 2 กล่าวว่า ตนและทีมงานคุณภาพนั้นพร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาเมืองกาฬสินธุ์ตามยุทธศาสตร์จังหวัดเพื่อให้ประชาชนทุกบ้านได้รับประโยชน์จากแผนพัฒนาจังหวัด จึงอยากขอโอกาสพี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์เลือกไข่มุกเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมงาน เข้ามาทำประโยชน์เพื่อบ้านเมือง ซึ่งขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อพี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์ ขณะที่นายชานุวัฒน์ วรามิตรกล่าวว่า ตนเองยังมีความมั่นใจและเชื่อว่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์กลับมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้ง เพื่อที่จะทำงานพัฒนาให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปครับ News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน